อ๋อบ่ขึ้นได้อยู่บ่นี่ ได้บ่ขึ้นนี่ โอ้ แห้งลีสรถนี่ อ๋อโธ่ ใส่เกียร์สองเลย อ๋อโธ่ แนะนำไปเบิ่ง หมาเฮาทึก มืดกึบสองฟากข้างทางนี่มีแต่ต้นกาแฟเบิดนี่ ต้นกาแฟต้นกาแฟ กาแฟ โอ้โห พัดที่โตที่โตที่โต ต้นกาแฟนี่ กาแฟกาแฟ นี่ต้นดอกจำปา ดอกมะลิ โอ้บ้านนี้ มีรถคันนี้จอดอยู่เนาะ สำหรับแก้ของ โอ้มีห้องน้ำเนาะบ่นี่ บ้านหลังนี้มีห้องน้ำใส่ โอ้ขุดอันนี้อีกนี่ ขุด บ่อน้ำนี่ ขุดบ่อบาดาลเลยนี่ โอ้เขาเอาปั๊มลงนะนี่ เอ้าแล้วเขาเอาไฟฟ้ามาได้ใส่เอาบ้านหลังนี้วะ คือมีไฟฟ้าใส่ โอ้บ้านหลังนี้เขาเอาไฟลงจากเสาตัวนั้น โอ้เห็นแต่บ้านหลังนี้แหละมีไฟใส่ โอ้หลังนี้ก็มี หลังนี้ก็ใช้ไฟคือกัน <laughs> เฮาได้เฮาดีขนาด โอ้เก่งเด้อตัวเล็กเนี่ย โอ้เพิ่นเอาดินมาถม หน้าบ้านตีนี่ บ้านใหม่คุมหนึ่ง มืดมามืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าฝนตกเด้ โอ้บ้านหลังนี้ สีเข้าเด้อนี่ ติดอันนั้นเนาะ จักรถอีแต๊กตัก จักรถอีแต๊กแต๊ก สีเข้า โอ้เอามาถมอยู่นี่ที่ แห้งนี่เนาะเครื่องจักรเจ้าเนาะเครื่องยนต์รถเจ้าเนาะ อาดินทมนาบาน อ๋อโต ZP100โอ้เครื่องยนต์ โอ้ ระวัง สวยไหม โอ้เก่งอะไรตาเนี่ย โอ้โห สุดยอด ได้ซ้ำนี้ ได้แค่นี้โอเค โอ้สุดยอดสุดยอด แห้งรถดิโน่ โอ้แห้งอะไร โอ้ พิลึกพิลึก จัดไป เห็นหานขายเครื่อง อ๋อ เจ้านี่หัวการค้าเด้อเจ้านี่ ตัวนี้เอาหินใช่เนาะ เอาหินมาหมุนๆนี่ แล้วสิเอานี่เทซีมังวะ โอ้ เทซีมังเลย คัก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  ตาดงเจ๊เจือง <laughs> ตากเขาหน้าได้ดิเนาะ กูไปไว้จนฝนตกในเมืองมืดแล้วนี่ <laughs> ฝนจะตกแล้วมืดมามืดมาละ บ่รอดแล้ว ฝนจะตกแล้ว นี่แหละได้เข้ามาแล้วต้องตาก ตากแห้งแล้วก็ไปสีไปตำ มันจะสีง่ายตำง่าย โอ้ ช่วยเรียกพ่อแม่แล้วเนาะ น้องเจ้าบ่นี่ นี่น้องเนาะ โอ้ เดี๋ยวเลาะมานี่ แถวนี้หมู่บ้านเป็น สะอาดสะอ้านดี ตามม่วน โอ้ ผู้สาวได้รออยู่ในเฮือนนะเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่ง บ่ฮู้ว่าจะอายหรือบ่ เช้าบ่นะกระมูนบ่ กระมูนบ่นะ กระมูนหน้าละเมือน เยื่อง เอามาเยื่องโอ้ พบแล้วรีบเข้าในบ้านเลย <laughs> เอามาเยื่องขาวๆคือคนเวียดนาม แถวนี้อยากติดเศษคนเวียดนามนะแต่เนี่ย <laughs> โอ้ให้เทือนไม้เนาะหลังไม้ สร้างบ้านหลังไม้ เบิ่ง เมื่อกี้นี่เห็นล้อในประตูหน้าต่างนี่ล่ะ ให้เทือนเป็นหลังใหญ่คักเลยเนาะป้อโธ่ ลึก คือดังบรัดได้ว่าไปและรายได้ หลักๆเนาะรายได้หลักๆของคนแถวนี้ก็คือการขายกาแฟ หลักเนาะ คือช่วงหน้าฝนนี่ก็จะเป็น ธุรกิจสำรอง <laughs> ก็ว่าได้เนาะ รายได้สำรองก็คือการเฮ็ดหน่อไม้ยางและหน่อไม้ไผ่ยาง อย่างแห้งแล้วก็ขายให้พ่อค้าเวียดนาม คือประชาชนแถวนี้นี่เขาเจ้าขยันคักเลย ชาวบ้านแถวนี้ขยันคักยอมรับ เขาเจ้าขยัน จากหน่อไม้ เกือบว่าจะทุกบ้านเลยเฮ็ดหน่อไม้ยางนี่ โอ้ หมอนี่เฝ้าดีขนาดเห่าดีขนาดเลย เห่าเซลๆ โอ้ มันลายขนาดเลย เสียงข้างบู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 เนาะ <laughs> แล้วมันสิเห่า ย่างเลาะมาทางนี้ โอ้ บ้านหลังนี้ หลังงามนี่ มีโฮงนวดเข้าอีกมีรถอีแต๊กๆอีก บ้านไม้ หลังบักใหญ่ มีโฮงสีน้อยอีก ทางนี้ก็ปลูก มักฟักทอง เห็นยังผู้สาว ยางหน่อไม้บ่ โอ้หลายแท้ ว้าวเด้อ น่ากลัวสอง ลูกมันสี่โต ไปละ กลัวกล้อง ย่างหน่อไม้แห้ง ปาโตหลายเนาะ ซื้อเนาะ ซื้อเลือ โอ้ หลายคักเนาะ เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่นี่ อ๋อ ดังไฟซะเนาะ ดังไฟย่าง หน้าละมือเมื่อยอะเมาะ บ่ หน้าละมือเมื่อย กะมวนอ้อได้เมื่อยเลย บึดสะปัวจ้า บ่ บึดจ้าสะปัว บ่ <laughs> คือละเว้าลัดเมื่อยแล้วหน้าละมือ โอ้ ตาดงตะไม้เนาะ โอ้ย เฮือนคักเลย เฮ็ดเฮือนใหม่ อ๋อ ขึ้นอยู่แล้วบ่นี่ สบายดี ขึ้นอยู่แล้วเนาะ หากะแล้ว หลังใหญ่ หลังงาม